สวัสดีอยุธยานะครับ วันนี้ก็ได้มาอยุธยาในตอน ค่ำๆนะครับผมก็มาอยู่ตรงแถววิวที่ วัดพุทไธสวรรค์นะครับ หรือเวียงเหล็กนะครับ ก็เป็นสถานที่ที่ สมเด็จพระเจ้าอู่ทองนะครับ ซึ่งเป็นพระปฐมกษัตริย์ของ อยุธยานะครับ ได้มาตั้งที่อยู่ไว้ที่เนี่ยครับค่ำคืนตรงนี้ก็วิจิตรแล้วก็สวยงามมากเลยครับ ก็มี light up นะครับ มีแสงเนี่ยส่องนะครับ ให้บรรยากาศแบบอบอุ่นแล้วก็ลมเย็นมากๆเลยครับ เพราะว่าอยู่ตรงติดแม่น้ำอะครับ บรรยากาศดีมากเลยนะครับ ตรงนี้ เปิดไฟ light up สวยมาก แล้วก็เจดีย์ประธานองค์กลางนะครับ ซึ่งข้างบนเป็นนพสูรก็ ยังเห็นอยู่นะครับ ตอนนี้ แสงสะท้อนไฟสะท้อนน้ำ สีทองเหลืองอร่ามนะครับ ตรงนี้ดีมากเลยครับ <laughs> วัดพุทไธสวรรค์นะครับ ตรงนี้ แล้วก็เป็นบรรยากาศของ <laughs> แม่น้ำนะครับ ตอนนี้มากินอาหารอยู่แล้วก็ มาเจอวิวที่ วัดพุทไธสวรรค์นะครับ ถ้าเป็นกลางวันน่าจะร้อนหน่อยแต่ตอนนี้แบบอากาศดีฝนตกเย็นสบายเลยครับตอนนี้ นะครับพาไปพามาแวะมาเที่ยวนะครับ สวัสดีวันอาสาฬหบูชาด้วยครับวันนี้ สวัสดีครับ